You make me feel so.
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Top Story เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็จะพาไปเที่ยวที่เพชรบูรณ์ครับภูทับเบิก ซึ่งเราก็ออกมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ ก็ไปนอนบ้านเพื่อนที่อำเภอวิเชียรบุรีนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นไปภูทับเบิกนะครับ อากาศที่ก็กลางวันร้อนนะฮะ แต่กลางคืนก็เย็นๆ ก็วันนี้มากันห้าคันนะครับผม ไปกันเลยครับ
เจอด่านทั้งสองด่านนะครับ แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ก็ตรวจแค่ใบขับขี่เฉยๆครับผม
อ่ามาครับผม เดี๋ยวเราก็มาถึงทางขึ้นของภูทับเบิกแล้วนะครับผม โค้งแรกกันเลยจ้า ไปครับผม
ระหว่างทางขึ้นภูทับเบิกก็จอดพักรถแล้วก็จอดถ่ายรูปนะครับ เสร็จแล้วก็ขึ้นภูทับเบิกกันต่อเลยครับ
ตอนนี้ก็น่าจะเป็นชุมชนใหญ่เลย เราจะเรียกว่าอะไรดีอะ แบบรีสอร์ทเต็มเลยนะฮะ ตอนนี้ขึ้นเยอะกว่า กว่าเดิมเมื่อสองปีที่ผ่านมา ตอนนี้ก็เก็บกะหล่ำ แล้วก็กำลังปลูกกะหล่ำ เดี๋ยวเราจะขึ้น ไปดูนะฮะ ข้างบนว่าเขาให้กางเต็นท์หรือเปล่า ตอนนี้ก็หัวโล้นไปหมดเลย
สูงสุดละ
จักบาท จักบาท
ร้อยเดียว สำคัญ
วันนี้ก็มาเที่ยวภูทับเบิกนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่บนยอดภูทับเบิกแล้วนะฮะ มาด้วยกันห้าคันนะครับผม ครับผมครับ ตอนนี้ก็สี่โมงจะห้าโมงเย็นแล้วนะฮะ อ่าถามความรู้สึกเพื่อนๆหน่อยครับ วันนี้เป็นไงบ้างครับ พี่มอสครับผม
โหสุดยอดมากครับวันนี้บรรยากาศดีมากครับดูนะครับรอบๆแล้วนี่เราก็เดี๋ยวจะทำอะไรกันกินนะ รุ่นเราทำอะไรกันกินพี่ท็อป นี่นะครับ พี่ท็อปมาแล้ว มาแล้ว
ทำอะไรกินครับพี่ทอมวันนี้
อ่าเมนูวันนี้ก็มีหลายอย่างนะครับ
พี่ว่าจะเป็นเผาถ่านนั่นอันดับแรกนะฮะ
อ่าโอเคพวกนี้พอมาพี่ดุนพี่ดุนพี่ดุนมาพี่ดุนมาพี่ดุนมาพอละพอละออกไปออกไปพอนะอย่าพูดนะอ่ะพี่ดุนมาเร็ว
ไม่มีเวลาพูดเลยอ่ะทำไงดีอ่ะ
นี่ขนาดว่ามึงไม่พูดนะเนี่ย
โอ้เมาแล้วเนี่ยกินจนเมาแล้วเนี่ย
ดูครับบรรยากาศอากาศดีมากนะ
ดีครับดี
นอนบนเขาไง
ตอนนี้ประมาณแปดองศาป่ะ
เฮ้ยหนาว
หนาวมากทำตัวหนาวอยู่ดิ
สิบแปด
อากาศจะร้อนก็ต้องทำตัวหนาวหน่อย
ใครจะมาครับมาเที่ยวได้
อาบเดี๋ยวก็จะอาบ
กูว่าอายุทำไมถึงหนาวที่ไหนกูอยู่ใกล้ฐาน
ทริปนี้เรามามอไซค์นะมอไซค์ขึ้นได้เลยที่จอดดูครับเนี่ยที่จอดดีมากเลย
มากันห้าคันนะครับ
เราจอดรถกินบรรยากาศนะครับ
เชิญได้นะครับ คืนนี้เชิญได้ โดยเฉพาะผู้หญิงนะครับ
ทุกเพศทุกวัย
ผู้ชายผู้ชายวันหลังนะครับ หยอกหยอกหยอก
องุ่นองุ่นถามว่าเสื้อในอยู่ตรงไหน
ผู้ใดเขาพาไส้มาถอดยากหลายสั้นน่ะ
ดูบรรยากาศนะครับ
เอาชุดชั้นในองุ่นไปให้หน่อยองุ่นบอก
บอกว่าเอาชุดเอาเสื้อชั้นในน้ององุ่นไปไว้ไหนก็เลยบอกใครใช้ใส่มา ถอดยากหลายชั้น
เห็นวัดป่าภูทับเบิกด้วยนะครับ
เนี่ยเขาไลฟ์สดรับสมัครผู้หญิง
โอเคครับผม
อ่ะจัด กินเนี่ยเนาะเอากินเนี่ยแล้ว ดูทักไหลเพ่งกัน ปวดไปรวด แล้วอร่อยไหม
อืม
ยอดเต็มปากเต็มคำ
อืม
อ๋อลูกปาก เรื่องนี้ได้จริง
เลยน้ำกับคำมาท่าน อยากมากเนี่ย
รุ่นเฮาปูรุ่นไป เขาคนละโหลด
เตา
ข้างวัด
จานบอลเอาข้างไอ้ไม่ด้วย
เดี๋ยวกูลงกันสมุดจุฬาได้แล้วเนี่ยอยากกินลูกชิ้น
อาจินกูก็มา
มีด
มีดที่ไหนได้มีด
กันไกรทำได้ทุกอย่าง
อ่ะ เกี่ยวครับโอ้ยใบต้นดุนเลย
ง่ายเลย
มันจะเดี๋ยวได้หมดอยู่นี่
เดี๋ยว อ่าแล้วอยากกินลูกชิ้น
ปวดหัว เวลาเรียบหมดเลย
บรรยากาศตอนทุ่มหนึ่งนะครับ ลายล้อมไปด้วยแสงไฟ ตอนนี้อากาศค่อนข้างเย็น และลมนะครับตอนนี้ นี่เห็นไฟนะครับไกลๆ จะเป็นหมู่บ้าน ตอนเย็นก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ไปเจอกันตอนเช้าครับ ตอนนี้ตีห้าครึ่งนะครับ ดูลมครับ ลมแรงมาก ตั้งแต่เที่ยงคืนยังไม่หยุดเลยครับ ถ้าใครจะมาแนะนำให้เอาเต็นท์ดีๆมาหน่อยครับแล้วก็สมอบก แข็งแรงแข็งแรงเลย สวัสดีหกโมงเช้าครับ ดูเอาครับตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับ สภาพอากาศอย่างนี้เลยครับ ภูทับเบิกนะครับ อย่าถามหาหมอกครับลมโคตรแรงครับ ดูเต็นท์เพื่อนครับขาชี้แล้วครับตอนนี้ ลมแรงมาก
ความเป็นความตายเท่ากัน เขาจะรอด
โอ้ครับ ใช่หรือเปล่าเต็นท์
มีหน่วยงานไหนครับที่เข้าเข้าห้องมาช่วยเหลือได้ครับขอช่วยเหลือด่วน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยออกมาเลยมาเลยวิ่งเร็ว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 วิ่ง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 เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว รอดมาแล้วครับหนึ่งคน
เรากำลังจะลงจากภูทับเบิกแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา เกือบเกือบแปดโมงลมเริ่มสงบแล้วนะครับ แต่เมื่อคืนตั้งแต่เที่ยงคืนยัน เจ็ดโมงนะครับลมแรงมาก แล้วก็ต่อวันที่สองเลยนะครับ โอ้ทางค่อนข้างใช้ได้อยู่เหมือนกัน